สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะทำสับปะรดกวนกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ใช้สับปะรดหนึ่งผลค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็เอาตาสับปะรดออกด้วยนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำเอาแกนข้างในออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อจะง่ายต่อการเชื่อมค่ะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ชามไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ เราก็จะใช้สับปะรดนะคะ ที่ปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นแล้วค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอยู่ที่ สามร้อย กรัมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ อยู่ที่เศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชา หรือว่าใครชอบเค็มกว่านี้อาจจะใส่เป็นครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงแรกนะคะ น้ำของสับปะรดจะออกมาเยอะนิดนึง พอเชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ น้ำสับปะรดของเราก็จะแห้งนะคะ เราก็กวนจนกว่าสับปะรดของเราค่ะ แห้งดีค่ะ อันนี้นะคะ น้ำสับปะรดก็ออกมาประมาณนี้แล้ว กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะในการกวน แล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ ยีให้เนื้อสับปะรดของเราละเอียดขึ้นค่ะ แล้วก็กวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ กวนจนกว่าน้ำจะแห้ง ให้แล้วก็เนื้อสับปะรดเหนียวขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อสับปะรดของเราก็เหนียวประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยนำมาใส่ขวดโหลไว้ทานได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แม่เนยก็จะใช้เป็นถ้วยจีบค่ะที่ใส่กับวุ้นนะคะ แล้วก็นำสับปะรดกวนของเราค่ะใส่ลงไป เราก็สามารถแพ็คใส่เป็นกล่องนะคะ สามารถทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ สับปะรดจะไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ แล้วก็สับปะรดของเราก็จะไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราขอทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สับปะรดกวนของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ สามารถใส่ขวดโหลเก็บไว้ได้เป็นหลายสัปดาห์เลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ